สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิจ ปูวงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก ตามต่อเรื่องที่คุณ ธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ได้ยื่นร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้คุณทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย หยุดการกระทำอันเป็นการเซาะก่อน บ่อนทำลาย การปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ซึ่งเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข โดย คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรร้องมีหกประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง ผู้ร้อง ที่หนึ่งสั่งการรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจให้เอื้อประโยชน์แก่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งให้พักอาศัยอยู่ห้องพักชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ ในระหว่างรับโทษจำคุกเพื่อให้ไม่ต้องรับโทษในเรือนจำ ทั้งที่มี ทั้งที่ไม่พบ ว่ามีอาการป่วยขั้นวิกฤต ในคำร้องนี้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งคือคุณทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่สองคือพรรคเพื่อไทย ประเด็นที่สอง ผู้ถูกร้องที่หนึ่งสั่งการรัฐบาลให้เอื้อประโยชน์ แก่ อดีตนายก ของประเทศกัมพูชาให้มีการเจรจาพื้นที่ซับทับซ้อนทางทะเล เพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและทรัพยากรใต้ทะเล ในเขตอธิปไตยทางทะเลของไทยให้แก่ประเทศกัมพูชา ประเด็นที่สาม ผู้ถูกร้องที่หนึ่งสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่สอง ร่วมมือเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ กับ พรรคประชาชน ซึ่งเป็นพรรคที่ก่อตั้งโดยกลุ่มการเมืองของพรรคก้าวไกลเดิมที่ต้องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่ามีพฤติการล้มล้างการปกครอง ประเด็นที่สี่ ผู้ร้องที่หนึ่งสั่งการแทนผู้ถูกร้องที่สอง โดยการเจรจากับแกนนำของพรรคอื่น ที่ร่วมรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อหารือการเสนอชื่อ บุคคลผู้สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่บ้านพักส่วนตัวของผู้ถูกร้องที่หนึ่ง ประเด็นที่ห้า สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่สองมีมติขับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ประเด็นที่หกผู้ถูกร้องที่หนึ่งสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่สองนำนโยบายของผู้ถูกร้องที่หนึ่ง ที่แสดง วิสัยทัศน์ไว้ไปดำเนินการให้เป็นนโยบายของ คณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา ที่ผมมาเน้นย้ำและมาย้ำเตือน ในเรื่องนี้ ด้วยเหตุว่า ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีหนังสือ ถามไปยังอัยการสูงสุด โดยขีดเส้นภายในสิบห้าวัน อัยการสูงสุดต้องตอบ ว่าดำเนินการไปแบบไหนอย่างไรแล้วเพราะคุณธีรยุทธสุวรรณเกษร ได้ไปร้องกับอัยการสูงสุด รัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ถ้าอัยการสูงสุดยังไม่ดำเนินการใดๆก็ให้มาร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้มีหนังสือ สอบถามไปยังอัยการสูงสุดว่า ทำอะไรสืบสวนอะไรไปบ้างแล้ว นัยยะสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญก็คือว่าจะเอาคำ สอบสวน คำวินิจฉัย การรวบรวมพยานหลักฐานของอัยการสูงสุดมาดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อ นี่ก็ ถ้าตีความทางกฎหมายก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไกลๆแล้ว โดยประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ทั้งสามประเด็น ก่อนที่จะรับคำร้องคือหนึ่งมีสิทธิ์ร้องหรือไม่ สอง มีมูลเหตุหรือไม่สามคำร้องสมบูรณ์หรือไม่ โดยทั่วไปถ้าศาลรัฐธรรมนูญ ได้ประชุมองค์คณะปรึกษาหารือ ถ้า เหตุผลในสามข้อนี้ประเด็นใดประเด็นหนึ่งไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นั้น ศาลรัฐธรรมนูญจะแจ้งในข่าวสารของศาลรัฐธรรมนูญจะตีตกทันที แต่นี่ ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ให้ สอบถามไปยังอัยการสูงสุดภายในสิบห้าวัน นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนั้นนั่นแสดงว่าคำร้องคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรนั้นมีมูลครับ ซึ่งคำร้องของคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรนั้น ประเด็นที่สำคัญและสืบเนื่อง นี่ต้องอาศัยบารมีของศาลรัฐธรรมนูญ โดยเจตนารมณ์ของคำร้องคุณธี ธีรยุทธสุวรรณเกษรคือให้หยุดการกระทำหนึ่งในนั้นคือเรื่อง การเจรจา แบ่งปันผลประโยชน์เกาะกูดกับกัมพูชาครับ เพราะไม่ว่าเอกสารหลักฐานใด เกาะกูดไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนครับ เกาะกูด เป็นของไทยครับ และที่รัฐบาลพยายาม การเจรจาแบ่งพื้นที่ทับซ้อนเพราะมีพลังงานประมาณสิบล้านล้านอยู่ใต้เกาะกูดครับ โดยพื้นที่ไหลทวีป ถ้าไม่ยึด เอ็ม โอ ยู ที่นายทักษิณชินวัตรไป ทำ เอ็ม โอ ยู กับกัมพูชานั้น เกาะกูด ฝั่งที่เป็นหลักฐานเส้นไหลทวีปก่อนที่ จะมาตีเส้นใหม่ โดย การร่าง เอ็ม โอ ยู ขึ้นของนายทักษิณชินวัตรนั้น เกาะกูดฝั่งกัมพูชาไม่มีพลังงานครับ นี่ใช่ไหมเป็นสาเหตุที่ คุณทักษิณชินวัตร มาร่าง เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ เพื่อจะ ให้เส้นเส้น ไหลทวีป ดึงโยงมาเกี่ยวกับเกาะกูด ฝั่งของไทยที่มีพลังงานสิบล้านล้าน ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเราเสียพื้นที่เกาะกูดตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้น สิบสองล้านไร่ครับ เปรียบเทียบที่ดินสิบสองล้านไร่นั้นเยอะขนาดไหนครับ นี่เป็นเหตุหนึ่งว่า ทำไมคำร้องคุณธีรยุทธสุวรรณเกษร จึงมีประเด็นเกี่ยวกับการเจรจาพื้นที่ แบ่งปันผลประโยชน์เกาะกูดกับกัมพูชาเพราะชัดเจนครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า โฉนดตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าชัดเจนครับว่าเกาะกูดเป็นของไทยครับ แล้วรัฐบาลเพื่อไทย จะไปเจรจาแบ่งปันให้กัมพูชาทำไมครับ และมีหนำซ้ำเราต้องเสีย อธิปไตยทางทะเลซึ่งเป็นของไทยสิบสองล้านไร่ครับ และณตอนนี้ จากภาพถ่ายดาวเทียมชัดเจนว่า กัมพูชาได้จัดทำสันเขื่อน ตามเส้นไหลทวีปที่เจรจากับนายทักษิณชินวัตร โดยใช้ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่รัฐบาลยังไม่ทำหนังสือคัดค้านอีก จะไปจะไปแบ่งปันผลประโยชน์พื้นที่เกาะกูดให้เขาอีก เทียบเคียงกับกรณีที่ประเทศไทยเสีย พื้นที่เขาพระวิหารมาแล้วครับ กัมพูชามาปักธงที่เขาพระวิหารทั้งๆที่เป็นเขตแดนของไทย ก็ไม่มีใคร ไม่มีรัฐบาล ทำหนังสือทักท้วงว่าเป็นเขตแดนของไทยพอไปขึ้นศาลโลก ศาลโลกก็เลยวินิจฉัยเป็นเศษเขตแดน ของกัมพูชาสำหรับเขาพระวิหารเพราะรัฐบาลจากไทยไม่ทักท้วง พื้นที่เขตแดนของตัวเอง โดยกัมพูชาอ้างกับศาลโลกว่า ก็ รัฐบาลไทยก็เห็นอยู่ว่ากัมพูชาไปปักธงของกัมพูชา แต่ไม่มีหนังสือทักท้วงว่าเป็นเขตแดนไทย นี่เป็นเหตุให้ศาลโลกวินิจฉัย ที่เขาพระวิหารให้กัมพูชาซึ่ง เป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาอยู่ทุกวันนี้ครับ กรณีเกาะกูดเอาอีกแล้วครับ เห็นชัดเจนว่ากัมพูชาสร้างสันเขื่อน มาทับพื้นที่เกาะกูดที่มีพลังงานซึ่ง มีโฉนดชัดเจนจากรัชกาลรัชกาลที่ห้าว่าเป็นของไทยนี่รัฐบาลไทยยังไม่ทักท้วงครับ นี่เป็นจะเป็นเจรจาแบ่งปัน ทรัพย์สมบัติของชาติไทยให้กัมพูชาอีกแล้วครับ เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่ติดตาม และอย่ากระพริบตาครับ ประเทศไทยด้วยพระบารมีแห่งองค์พระบูรพมหากษัตริย์ รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบ พระสยามเทวาธิราชได้โปกคุ้มครอง อย่าให้ประเทศไทยเสียดินแดนและขอพึ่งบารมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้พรรคเพื่อไทยหยุดการกระทำตามคำวินิจฉัย ตามคำร้องของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษร นี่เป็นประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย และชวนติดตามครับ ไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดครับเราจะต้องไม่เสียดินแดนไม่ว่าจะเป็นทางบกทางทะเล แม้แต่ตารางเม็ดเดียวให้กับ ชาติอื่น อย่างเด็ดขาดครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปครับ ประเด็นที่สองที่จะมาชวนคิดชวนคุย สืบเนื่องจากคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ ได้ออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่า ภายในปี สองพันห้าร้อย เก้าสิบเจ็ด หรืออีก สามสิบ ปีข้างหน้า กองทุนประกันสังคมจะล้มละลาย ต้องนำเรียนพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า สี่สิบ อย่างนี้นะครับว่า มันจะล้มละลายละลายยังไงครับ รัฐบาลออกมาให้ข่าวอย่างเดียว พอเราขอคำชี้แจงว่าเงินกองทุนประกันสังคม สองจุดหก ล้านล้านเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย คุณเอาไปลงทุนอะไรบ้าง เอาไปลงทุนที่ไหน ดอกผลเป็นอย่างไรไม่มีคำชี้แจงใดๆครับ มีแต่ออกมาให้ข่าวอย่างเดียวว่า กองทุนประกันสังคมจะล้ม จะไม่มีเงินจ่ายให้ผู้ประกันตนภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และข้อมูลที่เราถามไป ทำไมกระทรวงแรงงานไม่ออกมาชี้แจงครับเงิน สองจุดหก ล้านล้านนั้นไม่ใช่น้อยๆนะครับ คุณเอาไปลงทุนที่ไหนหมดครับ นี่ต้องออกมาชี้แจงครับ และประเด็นที่กระทรวงแรงงานพยายามทำ โดยไม่ออกมาชี้แจงใดๆ กองทุนประกันสังคมนายจ้างจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้าง ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐจ่ายแค่ สองจุดเจ็ดห้า ครับ นี่ยังจ่ายสมทบไม่เท่านายจ้างกับผู้ประกันตน ค้างประกันสังคมอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านตัวเลขกลมๆนี่ยังค้างส่วนของรัฐอีก แล้วมาบอกออกมาให้ข่าวว่า โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าประกันสังคมจะล้มละลายปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด วิธีการที่จะทำให้ประกันสังคม มีเสถียรภาพที่มั่นคง คือเพิ่มเพดานการหักเงินสมทบ จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย เป็น สองหมื่น เป็น สองหมื่นสามพัน และอีกประเด็นหนึ่งที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานงานออกมายืนยันก็คือ จะเพิ่ม ขยาย การรับประโยชน์บำนาญชราภาพจากปัจจุบัน ห้าสิบห้า ปีขยายเป็น หกสิบเอ็ด ปีครับ เดิมทีจะเอา หกสิบห้า ปี ผมโพสต์คลิป ผู้ประกันตน ออกมาคอมเมนต์ออกมาคัดค้านเกือบ เก้าแสน คนแล้วครับ นี่ขยับลงมา หกสิบเอ็ด ปีครับ พอเราถาม ก็ไม่มีคำตอบให้เรา ว่าเงิน สองจุดหก ล้านล้านนั้น ท่านเอาไปทำอะไรครับ อายุ ห้าสิบห้า ปีของผู้ใช้แรงงานนั้นแทบจะเดินไม่ไหวแล้วครับ และระหว่าง ห้าสิบห้า ถึง หกสิบเอ็ด ปี ท่านจะให้เขาใช้ชีวิตยังไงครับ เงินก้อนเพียงก้อนเดียวที่หวังคือเงินบำนาญชราภาพ เอาไว้จ่ายยามเกษียณค่าน้ำค่าไฟ ทุกบริษัทเกือบทุกบริษัทเกษียณห้าเกษียณที่ห้าสิบห้าปี แล้วระหว่างห้าสิบห้าปีถึงหกสิบเอ็ดปี เขาเกษียณ ออกจากงานไป คุณภาพชีวิตเขาจะอยู่ยังไงครับ แทนที่จะได้เงินบำนาญชราภาพ แทบจะไม่พอใช้อยู่แล้ว นี่ยังจะมาขยายเป็นหกสิบเอ็ดปีครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญผมขอเชิญชวน พี่น้องผู้ประกันตนทุกคน มาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบ ต้องออกมาคัดค้านและออกมาส่งเสียงให้กระทรวงแรงงานชี้แจง ว่าเงิน สองจุดหก ล้านล้านและเงินที่ค้างประกันสังคมอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านเมื่อไหร่จะจ่ายสมทบให้ครบ เงินกองทุนประกันสังคม สองจุดหก ล้านล้านท่านเอาเงินของพวกเราที่หักไปทุกเดือนนั้น ไปลงทุนที่ไหน หรือมีการขาดทุนอย่างไร ต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนครับถ้ามิเช่นนั้น สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย เราติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดและถ้ารัฐบาลจะขยาย อายุการรับบำนาญชราภาพจากห้าสิบห้าเป็นหกสิบเอ็ดปี ไม่มีการชี้แจง ไม่มีมาตรการรองรับ กดติดตามคลิปผมไว้ พี่น้องผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบทั่วประเทศ รัฐบาลขยับ จะแก้กฎหมายรับบำนาญ ชราภาพจากห้าสิบห้าเป็นหกสิบเอ็ดปีเมื่อไหร่เราขยับคัดค้านทันทีครับ งานนี้ ทำเพื่อตัวเองครับ ไม่ต้องมีใครลงทุนให้รอฟังสัญญาณ เพราะสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยนำโดยคุณสาวิตแก้วหวาน ประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยเราติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ถ้ามีความเคลื่อนไหวรัฐบาลจะแก้กฎหมาย เราจะเคลื่อนไหวคัดค้านทันทีผมจะส่งสัญญาณในคลิป เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทั่วประเทศมุ่งหน้าสู่กรุงเทพเข้าคัดค้านส่งเสียงให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ยินเสียงของผู้ประกันตน ของพวกเราที่กระทรวงแรงงานต่อไปครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้และขอให้ พ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตน มาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบทั่วประเทศกดติดตามคลิปผมไว้ รอฟังสัญญาณระดมคนเมื่อไหร่มาทำเพื่อตัวเองครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ